สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูอาหารนะคะ ยำมะม่วงนะคะ ยำมะม่วงที่เราปอกแล้วนะคะ นี่นะคะมะม่วงนะ แล้วก็ ถั่วทอดนะคะ ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีต้นหอมไม่มีหัวหอมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ เราก็ยำอยู่แค่นี้นะคะ อันนี้เราปอกมะม่วงเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสับมะม่วงนะคะ มะม่วงเลยนะคะ เริ่มเริ่มกันได้เลยนะคะ เอาทำง่ายๆไม่มีอุปกรณ์มี มีถั่วทอด พริกป่นนะคะ น้ำปลา น้ำตาลทรายสองอย่างนะคะ เราจะยำแบบง่ายๆนะ อันนี้เดี๋ยวเราปอกเปลือกก่อนนะคะ ปอกเปลือกไปเลยจ้า มะม่วงนี่ใบใหญ่นะคะ เราต้อง เราต้องไอ้นั่นค่ะสับให้ละเอียดนะคะ มะม่วงนี่จะเปรี้ยวหน่อยนะคะแต่อร่อย แต่อร่อยมากจ้ะ ค่ะสับไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงแต่งนะคะ เราก็จะมาปรุงแต่งนะคะ มาปรุงแต่งมะม่วงนะคะอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงที่แบบว่า เราต้องเราสับเขานะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยจ้ะนะคะ นี่นะคะเดี๋ยว เป็นแบบนี้นะคะ สับให้เขาละเอียดนะคะ สับให้เขาละเอียดไปเลยแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะสับไปแบบนี้นะคะ ต้องให้ละเอียดอย่าง นี่เขาออกเหลืองๆหน่อยแต่ไม่ได้สุกนะคะ สับไปทั้งหมดเลย เราจะปรุงแค่สามอย่างนะคะ แบบว่าทำแบบง่ายๆนะคะไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะ แค่ลงมือทำ นี่นะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะเราก็ปอกลงไป มะม่วงเขาใหญ่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาแค่นี้แหละค่ะครึ่งใบพอเพราะ เพราะจะเยอะไป นี่ค่ะเห็นไหมคะแล้วเราก็จะมาซอยดูเล็กๆนะคะ แต่ที่มันออกเป็นชิ้นใหญ่นะคะ เราก็จะมา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลย นี่นะคะขอใช้มือนะคะมือล้างแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะ มาปรุงนะคะก็จะมายำค่ะมายำเลยจ้านะคะอุปกรณ์เราไม่มีอะไรมากนะคะ เรามีถั่วทอดอันนี้นะคะ เราก็จะแบบทำเป็นเล็กๆนะคะเราจะใช้ถั่วทอดนะคะยำ ค่ะเรามายำกันได้เลยจ้า ค่ะก่อนอื่น เราก็ใส่เครื่องปรุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปเลยจ้ะง่ายๆ ค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลา เพราะเราไม่ได้ทำอุปกรณ์เยอะนะคะเราเอาแค่นี้ เราจะไม่มีข้าวคั่วนะคะ ใส่พริกป่นนะคะ เราต้องเคี่ยวเขานะคะ ให้เขาแบบ เป็นน้ำนะคะ ค่ะเป็นน้ำ ค่ะ เราเติมน้ำไปนิดนึงนะเพื่อที่จะให้น้ำตาลทรายนะคะ ละลายเร็วนะคะ ใส่พริกป่นอีกนิดน้ำปลาอีกหน่อยนึงนะคะ ในน้ำปลากับน้ำตาลทรายและพริกนะคะ คนให้เข้าแล้วก็ เราก็จะใส่นี่ไปนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลย ค่ะใส่แล้วก็คนให้ทั่วๆ คนให้ทั่วๆ ก็ยำแบบธรรมดานี่แหละค่ะ แต่เราจะใช้สูตรแบบไหนแล้วแต่ว่า อุปกรณ์มันก็เหมือนกันมีไม่กี่อย่าง ให้เข้าๆกันนะคะ แล้วเราก็มานี่นะคะถั่วทอดนะคะจะเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็ ให้เขาเล็กๆหน่อยนะคะ ใช้ถั่วทอดกรอบๆนะคะยำเข้าไป เป็นอาหารว่างนะคะ แต่ว่าก็มีมีคุณค่าทางอาหารด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอาถั่วนะคะ บีให้นะคะ นี่นะคะ จะมีคุณค่าทางอาหารนะคะ ให้เล็กๆไปเลยจ้า ให้ ออกมาหรือจะน่ากินนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปในนี้นะ ค่ะ เราจะใส่เขาลงไปนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราใส่เขาลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเอามาถ้าไม่ไม่เผ็ดนะยังไงนะคะเราก็ได้เติมนี่นะคะถั่วทอดเราก็จะใส่ลงไปแล้วนะ ค่ะคลุกไปเลยจ้ะ แล้วลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ยำมะม่วงถั่วทอดนะคะ แซ่บๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ ยำมะม่วงถั่วทอดนะคะเดี๋ยวเราเตรียมจานเลยเลย เราจะชิมดูว่า แค่เราชิมแค่เนื้อนี้ก็พอแล้วนะคะ อืม เติมน้ำตาลอีกหน่อยค่ะ เผ็ดพอแล้ว เผ็ดอันนี้ เผ็ดมากๆ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่จานเลยนะคะ ยำมะม่วงถั่วทอดนะคะ นี่นะคะจะน่ากินมากเลย อุปกรณ์เราไม่ต้องมีอะไรเยอะหรอก มีมะม่วงหนึ่งใบ ถั่วทอดนะคะ เดี๋ยวเราใช้ช้อนใช้นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำมะม่วงถั่วทอดนะคะของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอให้เพื่อน ท่านผู้ชมนะคะก็ได้รับชมเนาะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้าส้มก็ขอจบคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะเพียงเท่านี้เลยจ้านะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะคะจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะมีสุขภาพ แข็งแรงนะคะทั้งครอบครัวเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจน้าส้มนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ